สวัสดีครับ ผมอิดน้องขามนะครับผมวันนี้มาแบ่งปันมา แชร์ความรู้กันเหมือนเดิมนะครับผมเป็นปิดตา นะครับผมแต่อันนี้เป็นหลังยันน้ำเต้านะครับผมเดี๋ยวผมมีหลังอุอีก <coughs> หลังยันน้ำเต้าพิมพ์นี้นะครับมีหลายยัน แต่พิมพ์นี้มันคล้ายเป็นพิมพ์มิซูนะผมดูแล้วเหมือนมากเลยเดี๋ยว มาส่องดูเนื้อดูอะไรอีกทีนะครับอันนี้เป็นหลังยันน้ำเต้า นะครับผม น้ำน้ำเต้าเหมือนยันที่เคยลงไปเหมือนให้ข้างกระหนกพิมพ์เท่าหัวนิ้วโป้งอะครับผม พิมพ์นี้เป็นพิมพ์มาตรฐานอีกหนึ่งพิมพ์ของวัดบ่อวินพิมพ์และเนื้อและยันนะครับมาตรฐานของบ่อวินอีกหนึ่งพิมพ์อ่ะ นะครับผมปัจจุบัน ยังไม่เคยเจอเก๊ เนื้อนี้น่าจะทำยากนะครับโซนนี้เป็นพิมพ์พระโบราณโบราณหน่อยจะไม่เรียบสวยนะครับบิดบิดเบี้ยวเบี้ยวนะครับผมปั๊มกันเองที่วัดศรีมหาราชานะครับผมเห็นไหมครับ บิดบิดเบี้ยวเบี้ยว ไม่สวยอย่าน้ำเต้ายังไม่เคยเจอเก๊นะครับพิมพ์นี้แต่มาดูเนื้อหามวลสารสาระกัน นะครับว่าเป็นยังไงมั่งยังไงมั่งนะเดี๋ยวมาดูเนื้อหามวลสารสาระกันนะครับปิดตาวัดบ่อวินนะ <coughs> หลังจากน้ำเต้า น้ำเต้านี่ก็มีหลายน้ำเต้านะครับวัดบ่อวิน อันนี้เป็นน้ำเต้าอีกหนึ่งน้ำเต้านะครับผม ในโซนนี้เดี๋ยวผมขออนุญาตเอาไฟให้ก่อนนะครับ เป็นพิมพ์หายาก อีกหนึ่งพิมพ์ นะครับฝ้าเดิมๆนะครับ น่ารักน่ารักเลยองค์นี้ นะครับผมฝ้าเดิมๆนะครับเนื้อ เนื้อหามวลสารสาระสุดยอดนะครับพิมพ์นี้ นะครับ อ้าวองค์นี้มีจีวรนะครับผมองค์นี้มีจีวร นะครับองค์นี้นะครับ ความสุดยอดมันอยู่ที่เนื้อและมวลสารและสาระจริงๆนะครับ ซื้อพระแท้ๆแบบนี้แขวนดีกว่าฟ้าแขวนพระเก๊อุปโลกนะครับผมเป็นหลังยันอุก็มีนะครับผมหลังยันอุ เออผมจำไม่ได้ว่าผมเอาคลิปลงไปหรือยังนะ หลังอุนะครับผมอุแบบนี้ นะครับผมแต่อุนี้จะเนื้อโซนนี้เป็นเนื้อโซนผงน้ำมันจริงๆแล้วผมแกะแก่ผงน้ำมันหมดนะครับดูพิมพ์เดียวกันเลย นะครับผม นะครับเป็นพิมพ์พิมพ์พระแท้พิมพ์มาตรฐานนะ ดูความลึกความอะไรก่อน นะครับความลึกความ ดูแข้ง ดูขาที่ขัดตมาดดูเนื้อดู โอ้โหคาบฝ้าคาบเลยคาบเดิมเก็บเก่านะครับเก็บเดิมชุดนี้เก็บเก่าเดิม ก็อยากให้เพื่อนๆได้ศึกษาไปด้วยกันนะครับ พระพิมพ์นี้เป็นพิมพ์วัดบ่อวิน ของแท้และของดีนอกวัดอีกหนึ่งพิมพ์นะครับ เป็น ของหายากนะครับ ผมเชื่อว่าวิชาความรู้ที่ผมมีเนี่ย ที่ผมพอรู้มาเนี่ย คนอื่นไม่บอกกันนะครับผม คนอื่นไม่บอก แต่ผมบอกเพราะว่า จะได้มีความรู้เหมือนกันเล่นเหมือนกันนะครับ แบ่งกันเก็บแบ่งกันสะสม มันเป็นความรู้ทั้งนั้น เป็นของดีทั้งนั้น อีกหน่อยพระพวกนี้มันมีราคาแน่นอน แต่อย่ามาอยาก อย่ามาแชร์ความรู้จะได้รู้กัน เผื่อใคร เมตตาที่บ้านมีเอามาแบ่งผมบ้างนะ <laughs> ครับผมก็สำหรับวันนี้อีกหนึ่งพิมพ์นะครับ กับปิดตาหลังยันต์น้ำเต้านะครับ คล้ายๆพิมพ์มิตซู นะครับ คล้ายๆเฉยๆนะครับผม โอเคครับ สำหรับวันนี้สวัสดีครับ